จะรีวิวนะคะ วันนี้เราได้สูตรสมุนไพรมาหนึ่งกระปุกนะคะ ก็คือเป็นความห่วงใยจากน้าเฟือ ที่ต้องการให้เราสวย สวยสมวัยนะคะ ไม่ใช่สวย อ่อนกว่าวัย สวยสมวัยหมายถึงว่าตอนนี้ห้าสิบสี่นะคะ มันก็เป็นไปตามวัยผิวพรรณมันก็ไม่ได้เปล่งปลั่ง แต่ว่าเราไม่ไม่ชอบแบบ ทำนะคะ เราชอบแบบธรรมชาติ เราก็ได้สูตรมาหนึ่งสูตร แต่ไม่รู้หรอกว่าคืออะไร แต่รู้แต่ว่าน้าเฟือให้มาหนึ่งกระปุกนะคะ มันเป็นลูกกรค่ะ ลูกกร นะคะ ลูกกร เห็นน้าเฟือเจ้าของสูตรสมุนไพรนี้เขาบอกว่าถ้ากินแล้ว หน้าจะสวยฝ้าเฟอร์กะเกอะ เกลี้ยงเก่า แต่ตอนนี้สุกัญญาจะเป็นหนูทดลองนะคะ ถ้า ฝ้าเฟอร์หายหมดเนี่ยนะคะ จะเอาน้าเฟือมาผลิตยาเลยนะคะ ลูกกรส่งขายทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ตอนนี้นี่ก็คือเป็นวันที่สองแห่งการกินนะคะ ถ้าหมดกระปุกเมื่อไหร่ สวยเมื่อนั้น จัดให้เอาน้าเฟือมาเลยค่ะ อือหือ กินคู่กับน้ำของยันฮีก็โอเคนะคะ ใช้ได้ โอเค ลูกใหญ่ไปนิด กลืนยากลำบาก แต่ก็โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะน้าเฟือ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ